ตัวนี้นะคะเป็นกรองอากาศนะคะกรองอากาศของ Toyota Toyota Corolla นะคะ สิบสอง วาล์วรุ่นเก่านะคะ ตัวนี้ ตัวนี้นะคะ เขาจะสูงนะคะ สูงนูนขึ้นมานะคะ ถ้าเป็น สิบหก วาล์วเขาจะ เอ่อ เว้าต่ำลงไปนะคะ ลักษณะก็จะคล้ายๆกันค่ะ แล้วก็มีช่วงตรงนี้นะคะ โค้งขึ้นมา ส่วนอื่นๆเขาก็จะไม่มีโค้งขึ้นมานะคะ เดี๋ยวเราจะถ่ายภาพ ถ่ายภาพนิ่งไว้ให้นะคะ ด้านหลังก็จะแบบนี้นะคะโอเค เดี๋ยววัดดูก่อนนะคะ เส้นผ่าศูนย์กลาง ตามรอยนี้เลยนะคะ จากปีกไปปีกหนึ่งเลยนะคะ เส้นผ่าศูนย์กลาง สิบนิ้วนะคะ เอาเป็นนิ้วเลยนะคะ เพราะว่าน่าลงตัวนะคะ สิบนิ้ว ประมาณ สิบนิ้วนะคะ ความหนา อ่ะ วัดให้ก็ได้นะคะ วัดนี้เลย แบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวจับภาพเลย อืม สองเซนครึ่งนะคะ เกือบสามเซนอยู่นะ เดี๋ยว สองเซนครึ่งค่ะ ตามภาพที่เห็นนี้เลยนะคะ จะได้ชัวร์ๆ โอเค